สิมาตอบข้อความอีมาลีจันฟ้าก่อน มาลีจันฟ้าคนแล้วเพื่อนนะเอ้ยเขียนเป็นคือภาษาอังกฤษเด้ มันมาตามด่ายายชมตามจิบตามกัดยายชมตลอดทุกคลิปบาดเทนีเมื่อวานที่ยายชมเฮ็ดคลิปอันที่ว่ากะลีนั่นน่ะ มันมาตอบมันมาแบบว่ามาเขียนคอมเมนต์ในคลิปใต้คลิปในใต้คลิปวิดีโอยายชม ยายชมก็เลยด่ามันไป ทนบ่ได้ลบลบข้อความไว้มึงลบกูก็แคปไปทันอีมาลีจันฟ้าเนี่ย เนี่ย มึงลบกูก็แคปไปทันเด้อสิบอกให้กูแคปไปหมดแล้วเด้สิบอกให้อืมกูสิฟ้องมึง กูสิฟ้องมึงอืมเอาเงินมาซื้อกับข้าวเฮ็ดคลิปกินโซ่อีกมันเลิศสมันแต่น มันบอกวางสิ ใช่ใช่แดกไม่อายเหมือนผีปอบนี่แหละกะลีตัวจริงอวดแต่รวยฝรั่งคนนี้ตาต่ำไม่ชอบอย่างนี้ตาต่ำชอบของต่ำชอบของเน่าเน่าปฏิโทอีมาลีจันฟ้า อีมาลีจันฟ้ามึงเซ็ตแน่มึงหนีบ่พ้นบอกโปรไฟล์เด้มึงบอกโปรไฟล์กูก็ให้ทนายกูตามหาพ่อคือเก่ามึงอย่าคิดว่ามึงสิหนีรอด อีมาลีจันฟ้ามึงอย่าคิดว่ามึงสิหนีรอดเด้อ มึงบอกโปรไฟล์น่ะอืมมึงบอกได้บอกไปแล้วมานี่ คอมเมนต์นี่นะมันลบข้อข้อความไปแล้วจะชอบบอกว่ามึงก็คือกันเลยอีอันนี้อืมมึงมึงบอกข้อความนะมึงจะคิดว่าทนายสิตามมึงมาพอจะชมตอบคอมเมนต์มันไป มันลบคอมเมนต์ไว้กูกับแคปไปคือกัน มึงสิลบมึงสิหนีไปใส่กูแคปไปทัน แล้วข้อความที่มึงตามด่ากูตลอดกูก็แคปไว้กูสิบอกให้กูแคปไว้หมด เออมึงสิหนีกูพ้นบ่อีมาลีจันฟ้ามึงสิหนีกูพ้นบ่เนี่ย เนี่ยใช่ใช่เด็กไม่อายเหมือนผีปอบนี่แหละกะหรี่ตัวจริงอวดแต่รวยอืม ฝรั่งคนนี้ตาต่ำชอบของต่ำต่ำชอบของเน่าเน่าปฏิโท มึงหูได้ว่ากูต่ำอืม กูสูงร้อยห้าสิบพุ่นเด้อกูบ่ต่ำเด้อ กูสูงร้อยห้าสิบมึงหูได้ว่ากูเน่ามึงได้มาดมกินกายร่างกายกูเหรอติว่ากูเน่าเออของเน่าของเหม็นมึงหูเหรอติมึงมาดมกินกายกูเหรอติฮะ ฮะมึงมาดมกินกายกูเหรอติอืม กูสิบอกให้หีกูน่ะหอมก็ร่างกายมึงอีกสะอาดก็ร่างกายมึงอีกกูสิบอกให้เออหีกูนี่เป็นเงินเป็นทอง เออ เป็นร่ำรวยเป็นเงินเป็นทองเออผัวกูนี่มันก็ตาตามอยู่เพราะมันไม่ได้มันไม่ได้ตาเข มันไม่ได้ตาเข มันก็เลยตาต่ำเนี่ยมันก็มองต่ำๆเออมองต่ำๆกันผู้ใดยางกายหนามันนี่นะเงินตกเงินพันเงินร้อยตกมันเห็นก่อนมู เพราะมันไม่ได้มองสูงไงมันไม่ได้ตาเขมันก็มองสูงบ่ อย่างมึงนี่ตาเข เออมึงตาเข มึงก็เลยมองสูงระวังเด้อหน่วยตามึงสิตกออกมาอืม แม้ว่ามันผัวกูตาต่ำว่าฝรั่งตาต่ำพะนะปฏิโตกับตาต่ำมันมองต่ำแล้วถูกมันมองต่ำหนึ่งเงินแบ่งพันแบ่งร้อยตกลงมานี่มันเห็นก้อนหมูได้สิบอกให้ไอ้พวกที่เบิดทะเลทะเลทะเลย่างตกสวมขี่ ย่างตกสวมขี่ ตายยังเขียดมานั่นสมัยแต่นี่ตาต่ำเวลาย่างข้ามถนนย่างไปใส่มาใส่นี่มันจังสิบ่ได้เกิดอุบัติเหตุ บาดที่นี่มึงตาสูงมึงมองตาสูงสูงนี่ มึงสิตกสวมขี่แล้วนี่ตกท้องร่องตกสวมขี่คอหักตายแล้วบัดที่นี่มึงน่ะนะเอ้ยอีตาสูง มาว่าผัวกูตาต่ำหาขวงเอ้ยมาชอบของต่ำต่ำมึงหูได้ว่ากูต่ำกูสูงร้อยห้าสิบ กูสูงร้อยห้าสิบกับบ่ต่ำได้แหละกับปกติของผู้หญิงไทยเขาทั่วไป เออกูสูงร้อยห้าสิบเนี่ยกูบ่ต่ำเด้ กูสูงเยอะสูงตั้งร้อยห้าสิบปฏิโตมาว่ากูมาว่าของต่ำๆของเน่าของเหม็นหีกูนี่หอมกว่าร่างกายมึงเออ อีสีสิบอกให้ปฏิโทนี่อันมึงย่านกูมันว่าคันมึงย่านกูนี่นะมึงบ่ต้องลบข้อความเอาข้อความที่มึงลบไปอัพกลับขึ้นมา เออแล้วมึงบ่ต้องบล็อกโปรไฟล์อ่า มึงบ่ต้องบล็อกโปรไฟล์เลยอีมาลีอืม อืมอีมาลีเนี่ยมันซื้อมาลีแกนฟ้าเนี่ยมาลีแกนฟ้าเนี่ย มึงสิอยู่ ประเทศไหนหนใด ที่อยู่ประเทศไทยมึงก็ต้องอยู่ในเมืองไทยนั่นแหละทนายเขาจึงหาพ่อ เออมึงมาว่าอะไรจังไหนเนี่ย เนี่ยใช่ใช่เด็กไม่อายเหมือนผีปอบเนี่ย นี่แหละเขาเรียกว่ากะหรี่ตัวจริงอวดแต่รวยกูก็อวดรวยกูอวดของกูกูไม่ได้ไปเอาของมึงมาอวด กูไปเอาของมึงมาอวดมึงจังมาว่ากู เออกูอวดอวดของกูกูไม่ได้เอาของใครมาอวดเออกูสิบอกให้ อีอิน อีเอ็นขี่บ่สุดอีติงแตกบ่ทำงานเอ้ยอี อีอีปึกนี่ว่าฝรั่งตาต่ำว่าซั่นว่าก็ตาต่ำก็สามหัวปอดมันถอสูมันบ่ได้ย่างเหยียบขี้คือมึงดอกมึงไอ้เหยียบ